วิธีสมัครพร้อมเพย์ผูกกับบัตรประชาชน เพื่อรับเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับ มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าแอปธนาคารกรุงเทพ เข้ามาแล้วให้กดบริการอื่นๆ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนเมนูลงมาข้างล่าง และกดไปที่พร้อมเพย์ หน้าต่อไปให้กดลงทะเบียน จากนั้นก็จะมีข้อตกลงในการใช้พร้อมเพย์และบริการที่เกี่ยวข้องเพื่อนๆนะครับสามารถอ่านได้ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมา มาอยู่ข้างล่างสุดแบบนี้ และถ้าเรายอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงได้ ให้กดยอมรับ หน้าต่อไปลงทะเบียนพร้อมเพย์ถ้าเรายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนไว้กับธนาคารอื่น เราสามารถนำมาผูกกับบัญชีธนาคารกรุงเทพได้ ก็ให้เราเลือกเลขบัตรประชาชน และมาป้อนหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเข้าไปในช่องนี้ให้ถูกต้องครบทุกตัวเลยนะครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดต่อไป หน้าต่อไปให้เลือกบัญชีธนาคารกรุงเทพที่จะผูกกับพร้อมเพย์ถ้าเพื่อนๆนะครับมีหลายบัญชีก็ให้เลือกบัญชีที่เราต้องการจะผูกกับพร้อมเพย์ได้เลยครับ เลือกเสร็จแล้วให้กดต่อไป หน้าต่อไปถ้าเราต้องการบริการแจ้งเตือนการโอน สามารถเปิดตรงนี้ได้ทำเสร็จแล้วนะครับให้กดต่อไป หน้าต่อไปให้เช็คข้อมูลการลงทะเบียนว่าถูกต้องแล้วหรือยัง เลขบัตรประชาชนถูกต้องไหม บัญชีธนาคารถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้าถูกต้องแล้วก็สามารถกดยืนยัน สมัครพร้อมเพย์ได้เลยครับ หน้าต่อไปจะขึ้นว่าลงทะเบียนสำเร็จให้เรามากดดูการตั้งค่าพร้อมเพย์ จากนั้นจะย้อนกลับมาที่หน้าจัดการพร้อมเพย์และจะมีข้อมูลการผูกบัตรประชาชนเข้ากับบัญชีธนาคารกรุงเทพแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เราได้สมัครพร้อมเพย์บัตรประชาชนผูกกับธนาคารกรุงเทพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ถ้าเราได้รับเงินโอนเข้าพร้อมเพย์บัตรประชาชน มันก็จะเข้ามาที่บัญชีธนาคารกรุงเทพที่เราได้ผูกพร้อมเพย์ไว้แบบนี้นะครับก็ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆสามารถไปทำผ่านแอปในมือถือได้เลยนะครับรวมไปถึงถ้าจะผูกพร้อมเพย์เข้ากับเบอร์มือถือในแอปธนาคารกรุงเทพนะครับก็สามารถกดลงทะเบียนในหน้านี้ จากนั้นก็ไปผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือได้เลยครับโอเคครับ ก็หวังว่าจะครบถ้วนนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ